แผ่นละ 100 บาทพี่น้องเอ้ย แผ่นละ 100 บาท 200 ประมาณนั้นแหละ ประมาณ 200 บาท แต่ว่าแป้นนี่ตี้บาทนี่ เฉพาะแป้นนี่ก็สิหลาย หลายบาทอยู่เด้อ ไม้ตอกขอกตานี่แหละนี่ เฮ็ดเฮือนไม้นะมันต้องมีเศษมันอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆ เด้อพี่น้อง จักหน่อยเฮาก็สิให้เขาเก็บไว้ ให้เขาเก็บเขาถอน ตอนนี้มันบ่ได้แล้ว ให้เขาเคลียร์เด้ ให้มันแล้ว แล้วก็ให้เขาเคลียร์เขาเก็บไว้ อันนี้คือบานอันนั้นก็ดี อันนี้หน้าต่างเพิ่น สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อ เฮ็ดหยัง พากันเฮ็ดหยัง กินหยังอะนะ ตำบักยม เป็นผู้สาวที่ตำบักยมกัน เอ้ย
เราก็เป็น ทำไมยังจับ
ตำบักยมกินส้มแต่เช้าแท้
เอ้า บ่ฮู้คือจักเป็นฉัน
ไม้ไผ่ว่าสิ พ่อแม่เจ้าไปไสนี่
ไปบ้านน้องเมฆ
ไปบ้านน้องเมฆนะ อะไร ผัวบ่อยู่ มาสร้างว่าแนวนั้นบาดนี่ โอ้ เกือบแล้วเนาะ เขามุงนี่ก็ดี ไปเบิ่งก่อน เขามุงเฮือนนี่ก็เกือบแล้ว นี่เด้ อย่าบอกเด้อว่าสังกะสีบ่พอ อ้าว เออ สังกะสีบ่พอ ตายห่า วัดแทกแนวใดอันนี้สร้างนี่ น่าสิบ่พอสองแผ่นมั้ง สังกะสีบ่พอสองแผ่นนี่นี่ งานเข้า สังกะสีบ่พออีกแล้ว นี่เนี่ย อาจสิต่อมาอีกแผ่นหนึ่งสองแผ่น เพราะว่าสองสัวเด้ มันผิดเพี้ยนไปหลายอย่างเลย มันเลยบ่พอ
สองแผ่น สองแผ่นบ่
แม่น
ประมาณนั้น
ประมาณสองแผ่น บ่ได้หลวงได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย สองแผ่น ประมาณแผ่นละ 100 บาทพี่น้องเอ้ย แผ่นละ 100 บาท 200 ประมาณนั้นแหละ ประมาณ 200 บาท แต่ว่าแป้นนี่ตี้บาทนี่ เฉพาะแป้นนี่ก็สิหลาย หลายบาทอยู่เด้อ ไม้ตอกขอกตานี่แหละนี่ เฮ็ดเฮือนไม้นะมันต้องมีเศษมันอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆเด้อพี่น้อง จักหน่อยเฮาก็สิให้เขาเก็บไว้ ให้เขาเก็บเขาถอน ตอนนี้มันบ่ได้แล้ว ให้เขาเคลียร์เด้ ให้มันแล้ว แล้วก็ให้เขาเคลียร์เขาเก็บไว้ อันนี้คือบานอันนั้นก็ดี อันนี้หน้าต่างเพิ่น เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกัน นี่เด้ ปั่นหลอกปั่นลมนี่ก็ดี ใส่แบบนี้แหละ เพราะว่ามันบ่มีทรงมีสี บ่มีสีเด้ บ่ได้ทาสี คิดว่าเขามุง เฮ้ย บ่แล้วบ่ว่ามุงส่ำนี้ บ่แล้วบัดมาเบิ่งสังกะสีเบิด ตรงนี้สิเป็นระเบียงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นระเบียง ไม้นะมีแล้ว ไม้เฮ็ดระเบียงนะ หัวกันไดนะสิเฮ็ดทางนี้ หัวบันไดสิเฮ็ดทางนี้ FC หลายคู่หลายคนก็อยากให้ <coughs> คั่นห้องเนาะ คั่นห้องให้แม่ให้ลูกสาว ให้แม่ให้พ่อให้ลูกสาวหั่นแหละ จักหน่อยลูกสาวใหญ่เพิ่นว่า FC เพิ่นก็มองการไกล เว้าถึงเรื่องอนาคต ก็แน่นอนพี่น้องเอ้ย เฮือนเฮาเฮ็ดขึ้นเป็นหลังก็บ่แม่นว่ามันสิอยู่ได้ดำปี 2 ปี 20-30 ปีพุ้น สั่วอายุคน เฮือนหั้นนะ คันว่าได้ตั้งขึ้นไปแล้วหั้นนะ มันต้องอยู่ขนาดนั้นหั้นนะ เพิ่นก็คิดเห็นอนาคตของลูกหั้นแหละเนาะ แต่มันกะที่แป้นบ่พอก็ย้อนแบบว่าเฮ็ดผิดแบบเนาะ เฮ็ดผิดแบบแล้วมันมาแอ้มในหลาย แป้นมันเลยเปลืองบัดนี้เนาะ เพราะแบบที่เฮาให้เบิ่งมันบ่ได้มีตรงนี้ แล้วก็บ่มีตรงนี้ ຕົງນີ້ນີ້ທີ່ເຂົາໃສ່ນີ້ ເຂົາຢ້ານ ເຂົາກັນມັນສາດ ເຂົາວ່າ ກັນມັນສາດ ຝົນພະຝົນຫຍັງຫັ້ນນະ ເວລາຝົນມາທາງນັ້ນເນາະ ເວລາຝົນມາທາງເໜືອແຫຼະ ມັນເປັນລົມເປັນຝົນມາ ຢ້ານມັນສາດມັນປຽກເບິດ ເຂົາເລີຍມາເຮັດຕົງນີ້ບັງໄວ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂ້າງໜ້າ. ອັນນີ້ຄືບ່າວລາວຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງແບບລະອຽດເນາະ ເຂົາມາເຮັດບັງໄວ້ຂ້າງໜ້າເດີ ຕົງນີ້ເດີ ຊິວ່າປັນລົມປັນຊາຍຂ້າງໜ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ບ່າວບຸນເກິ່ງເພິ່ນແຮ່ງເວົ້າຄັກນະ ໃນໃຈຂ້ອຍນີ້ບ່າວລາວວ່າຊັ້ນ ພີ້ແລ້ວຂ້ອຍຢາກເອົາລົງມາຮອດພີ້ວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນຢາກແອ້ມລົງມາຮອດພີ້ ຄວາມຄິດເພິ່ນນະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຝົນສະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຝົນພະຝົນສະ ກໍແມ່ນຢູ່ ຢາກແອ້ມກໍງົບປະມານເຈົ້າຫັ້ນເດ້ເນາະ ເພາະເພິ່ນຢາກໄດ້ ມັນກໍຢາກໄດ້ເບິດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍເຂົ້າໃຈເຂົາຢູ່ດອກ ແຕ່ອ້າຍບຸນເກິ່ງນີ້ບາງທີລາວກໍຄືບໍ່ຮູ້ຈັກທີບຫຍັງນີ້ນະ ມີແຕ່ຢາກໄດ້ ຢາກໄດ້ຢ່າງດຽວ ບໍ່ຄິດວ່າເຈົ້າຂອງນີ້ບໍ່ມີເງິນເນາະ ບໍ່ຄິດວ່າເຈົ້າຂອງບໍ່ມີເງິນຈັກກີບຈັກບາດເລີຍນະ. ກໍແມ່ນຄື FC ເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼ້ວ ຄືຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນລະ ປຸກເຮືອນກໍຕາມໃຈຜູ້ຢູ່ ຜູກອູ່ກໍຕາມໃຈຜູ້ນອນ. ອັນນີ້ນະມັນເວົ້າໄດ້ສຳລັບຄົນທີ່ເຂົາມີເງິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເດີ. ເຂົາຮຽກວ່າເປັນຄຳຫຍັງ ຄຳຄົມບໍ? ມັນເວົ້າໄດ້ສຳລັບຄົນທີ່ເຂົາມີເງິນເດີ ແຕ່ສຳລັບນາງລອຍກັບອ້າຍບຸນເກິ່ງນີ້ ມັນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ຄຳນີ້. ອັນນີ້ບ່າວລາວເວົ້າຕົງໆຊະ ມັນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ຄຳນີ້ ສຳລັບວ່າ ປຸກບ້ານຕາມໃຈຜູ້ຢູ່ ຜູກອູ່ຕາມໃຈຜູ້ນອນ ມັນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ສຳລັບເຂົາ ເພາະວ່າເຂົາບໍ່ມີເງິນຈັກກີບຈັກບາດຫັ້ນນະເນາະ. ປຸກເຮືອນຕາມໃຈຜູ້ຢູ່ ຜູ້ຢູ່ບໍ່ມີເງິນຫັ້ນເດຊະ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ. ມັນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ກັບເຂົາ ຫຍັງວ່າໂຕນີ້ນະ ແຕ່ເຂົາກະຄືຫຍັງວ່າແຫຼະເນາະ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າເປັນບຸນວາສະໜາຂອງເຂົາແຫຼະ ໄດ້ສ່ຳນີ້ກໍດີ ທີ່ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊ່ວຍເຫຼືອເມດຕາເຂົ້າມານີ້ກໍ ໂອ້ ເບິດໄປຫຼາຍແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທີແລກວ່າມາລິກກິກກອກ ມັນບໍ່ມາລິກກິກກອກເລີຍເດ້. <laughs> ສັງກະສີ ຕົງນະ ຢາກເປັນປ່ອງ ຫາກບໍ່ຮົ່ວດອກສັງກະສີນະ ເຮົາບອກໄດ້ເລີຍເນາະ ບໍ່ຮົ່ວງ່າຍ ສັງກະສີນະບໍ່ຮົ່ວງ່າຍ. ປະເພດສັງກະສີກັບໂລຊິງນີ້ແຂ່ງກັນໂລດ ໝໍໃດຊິຮົ່ວກ່ອນກັນ. ບ່າວລາວ ພະນັນເລີຍວ່າຈັ່ງໃດກະໂລຊິງໄປກ່ອນ ເລື່ອງຮົ່ວນະ ເລື່ອງຮົ່ວ ແຕ່ວ່າເລື່ອງທົນເລື່ອງໜານີ້ ໂລຊິງໜາກວ່າເນາະ. ແຕ່ວ່າເວລາມຸງນະ ໂລຊິງມັນມັກຮົ່ວ. ເປັນຫຍັງຈະວ່າຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກະ ໃນເຮືອນເຮົາກະມຸງໂລຊິງຫັ້ນນະ ມັນແລ້ວມັນຮົ່ວມັນຍ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ພໍປີຊ້ຳ ບໍ່ພໍປີ. <coughs> ແປ້ນບໍ່ພໍ ຫຼາຍ ຫຼາຍອັນຫຼາຍແນວ. FC ທີ່ເຂົ້າມາຄອມເມັນເດີ ຟັງບ່າວລາວເນາະ ເຮັດກະເທີບໃຫ້ເຂົາແດ່ເດີ ເຮັດບ່ອນດັງໄຟໃຫ້ເຂົາແດ່ເດີ. ເຮັດນະມັນເຮັດໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮັດນະມັນເຮັດໄດ້ເບິດນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ມັນບໍ່ມີເງິນມີງົບຫັ້ນແຫຼະ ເອົາໃນໃສມາເຮັດເນາະ. ນີ້ ນ້ຳນີ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຫຼາຍມື້ແລ້ວນີ້ ສະເພາະບັນຫານ້ຳບາດານນີ້ ມັນໂຍກບໍ່ຂຶ້ນ ແລ້ວໂທຕາມຊ່າງນ້ຳນະ ກໍຍັງບໍ່ມາຢູ່ນີ້ ຈັກເປັນປີສັງອັນນີ້ກໍດີ ເຂົາລະບໍ່ຢາກສົນໃຈ ເຂົາວຽກຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົາວຽກຫຼາຍເນາະ. ເບິ່ງເດີ ບ່າວລາວຊິໂຍກໃຫ້ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງຊິໂຍກໃຫ້ເບິ່ງ ເຂົາວຽກຫຼາຍ ຫາຊິໂຍກໃຫ້ເບິ່ງ. ຫາໂທຕາມສອງເທື່ອແລ້ວ ໂທໄປມື້ນະກໍເຈີເມຍຊ່າງ ວ່າໃຫ້ບອກຜົວເຈົ້າແດ່ເດີວ່າຊ່າງເຈາະນ້ຳນະ ເຂົ້າມາເບິ່ງໃຫ້ເຂົາແດ່ ຈັກມັນເປັນຫຍັງກອກນີ້ວ່າ ມັນຜືດບໍ່ ຫຼືມັນເປັນຫຍັງ ມັນສູບບໍ່ຂຶ້ນ. <coughs> ກໍບອກວ່າໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ ລືມບອກ ຄືນນີ້ກໍໂທມາຫາລູກອີກນີ້ ມັນຈະຂຶ້ນຢູ່ນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງ ມັນເອົາພືດນີ້ ນີ້ ນີ້ ເດ້ ນ້ຳຊິມາແລ້ວ ຮຶບ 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 ອຸ້ຍ ເດ້ ເດ້ ມາແລ້ວ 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 ແຕ່ວ່າພືດໜັກ ພືດໜັກ ພືດໜັກແຫຼະ. ນີ້ນ້ຳມັນດັນເຫັນບໍ່?
ຜືດໜັກແລ້ວມັນກະ ມັນບໍ່ຢາກສູບກັນ ມັນເມື່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຂົາຈົ່ມວ່າເຂົາເມື່ອຍ ທັງຜົວທັງເມຍນັ້ນແຫຼະເນາະ ກະເມື່ອຍອີ່ຫຼີຫັ້ນແຫຼະນີ້. ບ່າວລາວກໍຍັງເມື່ອຍເລີຍນະ ມາສູບນີ້ ກວ່າມັນຊິຂຶ້ນນະ ເຫັນບໍ່? ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ເຫດຜົນມັນເປັນຫຍັງ ຕ້ອງລໍເຈົ້າຂອງອັນຊ່າງເຂົາພຸ້ນແຫຼະ ຜູ້ເຂົາເຈາະນ້ຳໃຫ້ເຂົາມາເບິ່ງໃຫ້ເນາະ. ເມື່ອຍ ໜັກກອກໂຕນີ້ນະເດີ. ຂອງເອື້ອຍນາງລອຍນະ ສາວແດງນະ ມັນບໍ່ໄດ້ໜັກປານນີ້ ບໍ່ໄດ້ຟືດປານນີ້ ນ້ຳກໍແຮງກວ່ານີ້. <coughs> ວ່າພື້ນເຮືອນແລ້ວເນາະ ເຮືອນແລ້ວກໍຊິລໍແບບ <coughs> ແນວໃດພີ່ນ້ອງ ເຮືອນແລ້ວມັນກະເຮັດກະເທີບເບາະ ຕໍ່ກະເທີບອອກມາ ໃຫ້ເຂົາດັງຟືນດັງໄຟ ກໍໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍໄດ້ຢູ່ເນາະ. ຄະແນນຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເມດຕາສົງສານ ແລ້ວກໍໃຫ້ການຊັບພອດຊ່ວຍເຫຼືອເຂົ້າມາອີກຫັ້ນນະ <coughs> ກໍຊິຕໍ່ອອກມາໃຫ້ເຂົາອີກ ຫຼືໃຫ້ເຂົາໄປດັງໄຟເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຢູ່ພຸ້ນບໍເນາະ ສຸດແລ້ວແຕ່ເນາະ ເພາະວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຊ່ອຍ ເພິ່ນກໍຊ່ອຍໄປຫຼາຍທາງ ຊ່ອຍໄປຫຼາຍທາງຫຼາຍຄົນ ຫຼືບາງຄົນເພິ່ນກໍຖອນໂຕນຳແລ້ວກໍມີເນາະ ຖອນໂຕນຳແລ້ວກໍມີໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນຊິວ່າບໍ່ມີໄດ໋. ພາບດ້ານຫຼັງເດີ ເຮືອນນາງລອຍ ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ? ພາບດ້ານຫຼັງເຮືອນນາງລອຍ <coughs> ງາມບໍ່ທຸກຄົນ? <laughs> ຄັນເວົ້າພື້ນອັນ ຄັນເຂົາມີບຸນມີວາສະໜາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເທພື້ນອີກແຮ່ງງາມເຂົ້າໄປອີກ. ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເປື້ອນ ມັນເປື້ອນ ບໍ່ຢາກໃຫ້ປວກໃຫ້ມົດກິນເສົາກິນຫຍັງເຂົາຫັ້ນນາ ໝາຍເຖິງວ່າຖ້າມີເງິນຫັ້ນນາ. <coughs> แต่กะจักสิได้ส่ำใดเนาะ เอานั่นแหละ จักสิได้ส่ำใดเฮือนนี่ก็ดี จักมันสิไปฮอดไส แต่กะน่าสิแล้วอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย น่าสิแล้วอยู่ เฮือนนี่ได้ น่าสิแล้ว แต่ว่ามันบ่แล้วตอนนี้ แบบแล้วไปทีละอย่างทีละขั้นตอน ก็คือเฮาแจ้งเด้อ งบประมาณตอนนี้นะ ค่าสร้างก็ยังบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ อย่าเว้าไปหลายเถาะเรื่องเฮ็ดเฮือนต่อ ต่อเติมเฮือน ค่าสร้างยังบ่มีบ่พอเด้อ ค่าสร้างทั้งหมดทั้งสิ้นนะ 20,000 บาทไทยเนาะ แต่เพิ่นเบิกไปก่อนแล้ว 3,000 บาท ก็เหลือ 17,000 บาทตอนนี้นะ และนำบ่าวลาวนี่บ่มีจักกีบจักบาทเลยตอนนี้ เงินที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสมทบมาหั้นนะ เพราะว่าบ่าวลาวนี่ได้ดึงเอาเงินจำนวนนั้นหั้นแหละ ที่รวบรวมไว้ว่าสิให้ค่าสร้างหั้นแหละ เอามาซื้อ นี่ สังกะสอกกะสี บานประตอกประตู เครื่องเฮือนนั่นแหละ เบิดพี่น้องเอ้ย เกลี้ยงตับเนาะ เฮาก็ถือว่าซ่อยได้ส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สุดๆ ความสามารถเลยล่ะ เฮ็ดจั่งใดซะเนาะ เป็นสะพานบุญเด้ซะ นักบุญทุนชาวบ้านเด้ซะ บ่แม่นว่าเฮาสิเป็นนักบุญเอง แล้วเอาเงินเฮาเองมาซ่อยเหลือคนหั้นนะเนาะ มีแต่เป็นสื่อถ่ายทอดถ่ายทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชม เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเกิดความเอ็นดูสงสารเมตตา เพิ่นก็ให้การติดต่อช่วยเหลือเข้ามาแบบนี้นะ FC บางคนก็บ่เข้าใจ <coughs> ว่าเฮ็ดเฮือนนี่บ่ไปบ่มา บ่แล้วจักเทื่อ แนวนี้ก็มีคือกันได๋ บางคนก็มาคอมเมนต์ เฮาก็บ่เข้าใจว่าเขาเอาอิหยังคิด เขาสมองส่วนใดคิดหั้นนะ เนาะ เขาสมองส่วนใดคิดหยังวะ มันสิแล้วจั่งใดเนาะ เงินคันผู้ใหญ่เพิ่นบ่ซ่อยมา มันสิได้ส่ำนี้ติ <coughs> ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ดี มื้อนี้ช่างบ่อยู่ บ่ได้เฮ็ดเฮือน ช่างเพิ่นไปบ้านเกิดเมืองนอนลาวพู้นแหละ เพราะว่าญาติพี่น้องลาวป่วยพี่น้องเอ้ย ถึงขั้นซอมใจเลยแหละ ເນາະ ບໍ່ໄດ້ສາບແຊ່ງກັບເຈົ້ານີ້ ເປັນໂລກມະເຮັງວ່າຊັ້ນເນາະ ມີແຕ່ລໍມື້ຢ່າງດຽວວ່າຊັ້ນ ກໍເລີຍໂຈະ. ຄັນຊະບ່າວລາວກໍຊິໃຫ້ເຂົາເຮັດເນາະ ໃຫ້ເຂົາເຮັດຈົນໃສ່ບົງໃສ່ບານ ໃສ່ວົງກອບວົງກົບ ເອົາຈົນມັນເຫຼືອແຜ່ນສຸດທ້າຍພຸ້ນນະ. ໄດ້ສ່ຳໃດຂາດສ່ຳໃດກໍຈັ່ງຊິໄດ້ຮູ້ກັນອີກຫັ້ນນະ ບາດນີ້ເນາະ. ແຕ່ຖ້າເປັນຊ່າງບາງຄົນເພິ່ນກະທໍ້ເບິດກຳລັງໃຈຄືກັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດເຮືອນໄປກໍຈັກຊິໄດ້ເງິນບໍ່ໄດ້ເງິນແບບນີ້ນະ. ແຕ່ນີ້ລາວແບບຊິວ່າຄົນໃກ້ກັນເນາະ ຄົນໃກ້ຊິດ ມິດໃກ້ກັນນີ້ນະ ແບບຮັກແພງກັນແນວນີ້ ເຂົາກໍແບບບໍ່ເລັ່ງບໍ່ລີບຫັ້ນນະເນາະ ຖືວ່າດີໄດ໋ ບໍ່ເລັ່ງບໍ່ລີບ ບໍ່ຈີ້ອີກ. <coughs> ແຕ່ກໍແນ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວເຮືອນແລ້ວຊານນີ້ກໍຕ້ອງໃຫ້ອ້າຍບຸນເກິ່ງລາວໄປຫາເຮັດວຽກເຮັດງານຫັ້ນແຫຼະ ຫາຮັບຈ້າງ. ແຕ່ເຮົາວ່າຢ້ານກັບມາເປັນສະພາບເກົ່າຢູ່ເນາະ ໄປທຳງານກໍບໍ່ໄດ້ເງິນຫັ້ນນະ ມີແຕ່ວ່າໄປເຮັດວຽກ ຫາກບໍ່ໄດ້ເງິນ ບໍ່ເຫັນເງິນ. ເສື້ອຜ້າເຂົາກໍຖອດໃນໃສເຂົາກໍຖິ້ມໄປໃນຫັ້ນ ເບິ່ງດູບ່ອນຕາກເສື້ອຜ້າ ບຸນເກິ່ງ ບ່ອນຕາກເສື້ອຜ້າເພິ່ນ ເບິ່ງເອົາ ຈັກສ່ຳໃດ. ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ ເລັວໆ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໂອ້ຍ ຕາມນັ້ນແຫຼະເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຸດທ້າຍບ່າວລາວພາເພີນຂໍອວຍພອນໃຫ້ FC ທັງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນນັ້ນແຫຼະເນາະ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສຸກກາຍສະບາຍໃຈເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ທັງຄອບຄົວເຮືອນຊານຊຸມເຈົ້າຫັ້ນລະເນາະ ຜູ້ທີ່ເຄີຍຊ່ວຍເຫຼືອນາງລອຍ ແລ້ວກະເຄີຍຊ່ວຍເຫຼືອຊັບພອດບ່າວລາວຄືກັນເນາະ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.